สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ Porsche อยู่ไหนครับ
สวัสดีครับผม
Porsche อยู่ไหนครับ
อยู่วัดบางนาครับ
วัดบางนานะเพื่อนๆดูมันจะมีนกนางนวลเต็มไปหมดเลย มารอกินอาหารนะ นี่วัดบางนานอกนะครับ วันนี้เรามาทำบุญวัน มาฆบูชา แล้วก็มีนกนางนวลโอ้โห มารอกินอาหาร Porsche เยอะไหมครับ มีหลายตัวเลยนะ Porsche ดูโอ้โห มารอกินอาหารนะ นี่เพื่อนๆดูครับ อยู่ตรงแม่น้ำเจ้าพระยาอู้มีเรือมาด้วยตรงโน้น มีเรือเข้ามาด้วยนะ โอ้นกนางนวลเยอะมาก นี่เขาได้กินอาหารเขามารอกินอาหาร มีคนให้อาหารอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ ไปนู่นแล้ว โอ้โห เยอะมากเลย ดูสิ เยอะมากเลยครับเพื่อนๆ โอ้นู่นนู่นนู่นเยอะมากเลยเพื่อนๆดูครับ เยอะจริงๆครับผมอู้ ไปแล้ว สวยงามมากครับเพื่อนๆ ที่วัดบางนานอกนะครับ